โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับ ผม ตอนนี้อยู่ผมเต้แค่นี้เล่นเกมกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ก็บอสลีนะครับผมเป็นไง drop บอสกันพิดบอสอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้ก็มีอัปเดตจาก maple นะครับผม ถ้าในเชิงมวยอ่ะก็คือหมัดแยบเนาะเขาแยบมาก่อนว่าอาทิตย์หน้าจะอัปเดตอะไรนะครับผมไปะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เออเดี๋ยวเราเอาอันนี้ออกก่อนเนาะพิดบอสอ่า เดี๋ยวเอาสนับสนุนออกด้วยนะครับผม นี่บริษัทเทียนเพชรนะครับรับเหมาก่อสร้างและตกแต่งภายในนะครับผม ก็เรียกใช้บริการได้นะครับ เออวันนี้ นี่นะครับผมเพิ่งอัปเดตนะครับ วันที่สิบ มันน่าจะอัปเดตกลางคืนเมื่อวานนะครับไปเราไปดูกัน นี่ จะมี Ride or Die มานะครับผม ใครที่พลาด เอ่อ Legend Box นะครับ ก็มาทำตรงนี้กันได้นะครับ แล้วก็จะมีบอสใหม่มาด้วยนะครับผม เข้าวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมก็คือ อาทิตย์หน้านะครับ อ่า ประมาณนี้เนาะที่เขาแยบมา อ่า เดี๋ยวเราไปแปลไทยกันครับผม อันนี้เป็นแบบ สปอย สปอยก่อนเนาะ ทุกสิ่งเล็กๆน้อยๆ ทุกสิ่งล้ำค่าอัปเดตครั้งที่สอง อ่า อ่า จะมีนี่ด้วยนะครับผม Ascent Skill เนาะ แต่ประเด็นคือนี่นะ เดี๋ยวเอานี้เราแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม คือจุดพีคคืออาชีพที่ไม่ได้คือนะครับ คณะไฮยาโตะ ลิน มู่ฉวน และเซียนะครับผม อาชีพพวกนี้คือยังไม่ได้ Ascent Skill นะครับ ไปรอเดือนกุมภานู่นเลยครับผมเนี่ย วันที่สี่กุมภานู่นเลยอ่ะ โอ้โห หนักอยู่ครับ คนอื่นก็ได้กันหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปอ่านไทยตรงนี้กันหน่อยเนาะการอัปเดตสกิล Ascent ในรอบนี้ไม่รวมถึงคลาสที่ต้องมีการพัฒนาเพิ่มเติมก็คือคณะไฮยาโตะ ลิน มู่ฉวน และเซีย เราได้วางแผนจะอัพสกิล Ascent สำหรับคลาสเหล่านี้ใน patch วันที่ สี่ กุมภา เราขอขอบคุณความเข้าใจจากทุกท่าน อาจต้องใช้เวลาอีกเล็กน้อยสำหรับ เล็กน้อยขอบคุณสำหรับความอดทนของท่าน รอหน่อยนะครับผมอาชีพพวกนี้เนาะ นี่ครับบอสตัวใหม่ บอสตัวใหม่ศัตรูคนแรก สามารถท้าทายได้โดยตัวละครเวล สองร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นไป ทำ quest เนื้อเรื่องโอเดียมสำเร็จ ผ่านการทดสอบของศัตรูคนแรกเพื่อรับมรดกอันยิ่งใหญ่ นักรบผู้มีคุณสมบัติที่จะครอบครองหัวใจโลกสามารถท้าทายเพื่อรับเหรียญใหม่มรดกอมตะและเคลียร์รางวัลกิจกรรม การใช้อาวุธหลายชนิดที่มีรูปแบบการโจมตีคล้ายกับคลาสต่างๆ เช่นนักรบ นักเวท นักธนู คุณจะต้องระวังการโจมตีแบบปัดป้องและภัยคุกคามจากสภาพแวดล้อมอยู่เสมอ อ่ะ อาทิตย์หน้าเจอกันครับผม ท้าทายศัตรูคนแรกรับรางวัลกิจกรรม นี่นะครับ Undying Purpose เหรอ Purpose แปลว่าอะไร จุดมุ่งหมายที่ไม่สิ้นสุด
Undying purpose.
Purpose เวล สองร้อยเจ็ดสิบ บอสรายสัปดาห์จำนวนการลงได้สูงสุดแค่สามคน สามสิบนาทีเนาะ สกิลฝนใบมีดกระหน่ำ อาวุธวิญญาณเรียกศัตรูตัวแรกออกมาโจมตีศัตรูทั้งด้านหน้าและด้านหลัง อ่า น้ำท่วมลูกศร อัญเชิญวิญญาณของศัตรูตนแรกเพื่อโจมตีศัตรูที่อยู่ใกล้เคียง อืม นี่นะครับผม นี่น่าจะเป็น เมื่อเราผ่านเนาะ อ๋อไม่ใช่เซต เซตมันเหรอ มีเซตด้วยเหรอ ทีนี้เซตมันมีอะไรมั่งเดี๋ยว อ๋อ หรือว่าไอ้นั่นวะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฉายาครับผม ฉายา เอฟเฟกต์ เซต Android หูอย่างเท่ ไหนลองแปลอังกฤษหน่อย Immortal Regency ก็คือชื่อป่ะ คือแบบ เป็นเหมือนที่เราใส่หมีป่ะ Medal เออ มันเรียก Medal ป่ะ เนี่ยผมว่าน่าจะเป็น Medal นะ Medal หรือ Title แน่ แน่เลย Maple Frontier คืออะไร เกี่ยวกับ Familiar ครับผมอันนี้ อ่า แล้วก็ Ride or Die ครับ อ่ะเดี๋ยวดู Familiar ก่อน อันนี้มันอ่านว่าอะไรอะ ฟีเจอร์ใหม่นะครับอันนี้
Mystic Frontier.
Mystic Frontier คือฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในระบบ Familiar รวบรวม Familiar ของคุณ เตรียมทีมที่สมบูรณ์และออกสำรวจเพื่อโอกาสในการรับไอเทมและอุปกรณ์หายากทรงพลังเช่นแหวนของอาโลโอโลที่สามารถเปิดใช้ทักษะพิเศษ Familiar แต่ละตัวมีคุณสมบัติเฉพาะและศักยภาพในการสำรวจที่คุณทำภารกิจสำเร็จ สร้างเด็ค Familiar ของคุณเพื่อเพิ่มโอกาสและรับรางวัลอันทรงพลัง อ๋อ คือเหมือนออกสำรวจแล้วได้รางวัลพวกนี้นะ แต่ไม่รู้ดีไหม ที่ดูเหมือนเป็นสร้อย E อี เอ็กซ์ พี แล้วก็อันนี้กล่อง กล่องอะไรเนาะ แล้วก็ Honor นะครับ ภาพด้านบนอาจแตกต่างจาก ยู ไอ สุดท้ายในเกม อ๋อ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมอันนี้ โอ้ เก้าเก้าเก้า Collection มา Ride or Die ครับผม กลับมาอีกแล้ว ถ้าใครเคยลงก็ มันมาหลายกิจแล้วนะครับผม Ride or Die มันจะเป็นบอสเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็คือมีบอส ห้า ตัว คุณเลือกระดับความยากได้เลย ยิ่งคุณเลือกเยอะ stat ความยาก เอฟเฟกต์ต่างๆ ใน map ก็จะเยอะตามครับผม และตัวนี้ก็ยิ่งยากขึ้นไปอีก X-Code X-Code รู้สึกจะใส่อาวุธได้กี่ชิ้นนั่นแหละผมจำไม่ได้แล้ว ไปดูย้อนหลังในคลิปผมได้นะครับ น่าจะมีเคยทำไว้แล้ว สำคัญคือมันได้ Legion Box ครับ นี่มันได้นี้ หาก่อน นี่มันจะได้ Legion Box นี่นี่ครับเห็นปะ Legion Box คือมันได้ Attack สามสิบห้า หน่วยนะครับ เยอะมากอะ มันคือชิ้นไหนอะเดี๋ยวลองดู เอ่อ Special อ้าว อยู่ไหนอะ โอเค เอาเป็นว่าช่างมันครับ ได้ Attack สามสิบห้า หน่วย แต่คือสามารถใส่ได้แค่อย่างเดียวนะครับ ถ้าสมมุติผมทำกิจเนี้ยแล้วผมได้มาก็ใส่ทับกันไม่ได้แล้ว อันนี้เป็นกิจ อีกอันนึงอะ ก่อนหน้านี้เป็นกิจ เอ เอฟ เค ครับผมทำมานานแล้ว Ride or Die เหมือนกันแต่นานแล้ว เฮ้ย เฮ้ย น่าจะอันนี้นะ Ride or Die น่าจะนี้ อ่า ส่วนอันนี้เป็นกิจ เอ เอฟ เค ครับ แต่ stat มันเท่ากันนะ เห็นปะ บวก แอส สามสิบห้า หน่วยนะครับ เอ่อ seventeen Avenger Day สิบสอง อะไรอะ จากภาพร่างของออตตาคิม หรือเปล่าอ่านว่าออตตาคิมไหม
Oda Kim.
โอตาคิม ที่ได้รับการถ่ายทอดออกมาอย่างมีชีวิตชีวา ความคิดเห็นจากผู้ชมในงาน MapleCon แอล เอ สองพันยี่สิบห้า คู่หูสุดน่ารักอย่าง ทเวนที ทเวนทีนา และทเวนตูนา จึงได้กำเนิดขึ้น กำจัดศัตรูเพื่อโอกาสในการเปิดประตูสู่ดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์ทเวนที่ซึ่งทเวนทีน่าและทเวนทูน่ากำลังรอท้าทายคุณอยู่ เข้าร่วมกับนักผจญภัยคนอื่นๆ ภายในดาวเคราะห์และท้าทายทเวนทีน่าและทเวนทูน่าไปด้วยกัน ยิ่งคุณเคลียร์ได้มากเท่าไหร่ คุณจะได้รับรางวัลพิเศษมากขึ้นเท่านั้น อ๋อ น่าจะเป็นกิจอะไรสักอย่างเนาะ เดี๋ยวไปดูกัน อันนี้ก็น่าจะต่อเนื่องครับผมกิจนี้ ฤดูกาลแห่งค่ำคืนพลบค่ำยังคงดำเนินต่อไป เราขอเชิญคุณไปเยี่ยมเยียนชมแท่นบูชาของพลบค่ำและรวบรวมกิจการใหม่ๆ ที่จะเริ่มเพิ่มความก้าวหน้ากับตัวละครคุณ จำกัดศัตรูในระดับเดียวกับคุณและรับค่าประสบการณ์มหาศาล Shining Oasis Oasis ในเดือนธันวาและ Soloist Score ในเดือนมกราอันนี้ก็เป็นระเบิดแมป สิบห้า รอบนะครับผมยังเหมือนเดิมเนาะ เอ้ย มันเขียนว่าร้านค้า อ่า เหมือนเดิม Home Maple Mas Home Maple Mas เริ่มรู้สึกใกล้ถึงเวลา Maple Mas แล้ว เทศกาลฤดูหนาวกำลังจะมาถึง และถึงเวลาที่จะเข้าสู่บรรยากาศวันหยุดตกแต่งบ้านของคุณด้วยเฟอร์นิเจอร์คริสต์มาส หรือแบ่งความสุขในวันหยุดด้วยชุด maple คริสต์มาสจากร้านค้า Maple Meso Shop อ๋อ นี่ อ๋อ อย่าบอกบ้านเนี้ย คือผมเคยเห็นหลังนึงอะ แสดงว่ามันมาให้ทำกิจช่วงคริสต์มาสนะครับผม อย่างใหญ่อะ Discord นะครับ หมดแล้ววันนี้เขายับมาเท่านี้ครับผม เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็มีแพทใหม่ แบบจุกๆแน่นอนครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ครับ